สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงแล้วครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปที่ ทะเล ช่วงนี้นะครับหลายๆท่านนะอาจจะคิดถึงทะเลนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสไปนะผมก็ จะพาไปดูทะเลกันนะครับให้หายคิดถึงนะดูผ่านช่องของผมนี่แหละนะ <laughs> ไปทะเลกันเลย ผมคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนแล้วแหละอาจจะไปไม่ถึงชะอำนะไปแค่หาดเจ้าสำราญก็พอเพราะว่าช่วงนี้มันตอนนี้มันก็บ่าย 3กว่าแล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไม่ทันเคอร์ฟิวนะ <laughs> เฮ้ยและตอนนี้ผมก็อยู่หาดเจ้าสำราญนะครับนี่หาดเจ้าสำราญก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับจากที่คิดว่าจะไปชะอำนะตอนนี้ก็ ไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า เวลามันไม่ทันนะทะเลถลายไปหน่อยนะครับตอนนี้5 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไม่ทันเคอร์ฟิวนะ ก็เลยแวะมาที่หาดเจ้าสำราญก่อน เดี๋ยวเดินไปดูซิว่าหาดเจ้าสำราญปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม โอ้ หาดเจ้าสำราญก็คนคึกคักมากเลยนะครับตอนนี้โอ้โฮ พ่อแม่พี่น้องพาลูกพาหลานมาคึกคักมากๆเลยนะที่หาดเจ้าสำราญแต่ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ผมอยู่นานไม่ได้นะเพราะว่า <chuckles> ขับมาจากกรุงเทพนะมันก็ใช้เวลาแล้วก็ผมมาด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วยใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ต้องได้เวลากลับแล้ว และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ iPhone SE นะครับไม่มีการต่อไมค์ใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่มีการใช้ไมค์นะครับ ก็จะเป็นเสียงจากตัวเครื่อง iPhone โดยเฉพาะเลย และคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า บ๊ายบายกิ้วกิ้ว